ลงใต้ไปที่สุราษฎร์ธานีกันหน่อยครับเกิดเหตุอดีตตำรวจซึ่งคดีเพียบเลยนะ
อืม
บุกไปอุ้มภรรยาตัวเองถึงที่ทำงานนะครับตำรวจเนี่ยต้องออกไล่ล่ากันวุ่นเลยนะครับกว่าจะจับตัวเอาไว้ได้กลายเป็นภาพเหตุการณ์ที่ชาร์จกันกลางถนนแบบนี้ครับ นั่นแหละฮะในรถเก๋งคันนั้นครับนั่นคือผู้ก่อเหตุนะฮะ ชื่อว่านายภาสกรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเจอตำรวจสภ.เมืองสุราษฎร์ธานีบุกเข้าชาร์จตัวบริเวณแยกท่าทองและช่วยเหลือนางสาวสุธีมาศไว้ได้อย่างปลอดภัยหลังจากที่สุธีมาศเนี่ยเป็นภรรยาของภาสกรแต่ถูกภาสกรลักพาตัวออกมาจากที่ทำงานเหตุการณ์ที่จับได้เนี่ยคือ เก้าโมง
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นตอน แปดโมงภาพนี้ฮะ ภาสกรบุกเข้าไปที่ห้องทำงานของโรงแรมแห่งหนึ่งที่สุราษฎร์
อืม ค่ะ
ภรรยานั่งทำงานอยู่นี่เพื่อนภรรยาก็ตกใจ
อุ๊ย คือ
ดึงแล้วฮะ
จับดึงออกมาเลยอะ
นี่ดึงฉุดให้ภรรยาออกมา
แต่ภรรยาขัดขืนนะ ก็คือจะไม่ยอมให้ได้ เห็นไหมคะ
ดูฮะเสื้อเสื้อหลุดหมดเอาแล้วอุ้มเลยครับไม่ไปใช่ไหมแกไม่ไปฉันอุ้มฮะ
อุ๊ย โอ้โฮ
แล้วก็พาตัวภรรยาออกไปจากที่ทำงาน จากนั้นขับรถหนีไปครับตำรวจก็ต้องรีบไล่ล่าตัวนายคนนี้นี่ฮะแล้วดูจังหวะไล่ล่านะนี่คือยังไงขับแบบนี้ คือหวังว่าตำรวจจะงงเงี้ยเหรอ
ปาดเหรอ หรือว่าตั้งใจจะอะไร
ซ้ายที ขวาที
เออ
ยังไง
ค่ะ
นี่คือจังหวะหลบหนีนะครับ โดยมีการขับรถชนรถตำรวจทางหลวงได้รับความเสียหายด้วยนี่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 ช็อตนี้
อืม
หลังจากที่ใช้เวลาไล่ล่าท่ามกลางสายฝนนานกว่าหนึ่งชั่วโมงเป็นระยะทางไกลกว่าห้าสิบกิโลเมตรตำรวจก็ตามหยุดรถคันนี้ได้บริเวณแยกท่าทองก็คือเป็นภาพนี้นะฮะช่วยเหลือผู้เสียหายไว้ได้อย่างปลอดภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลส่วนภาสกรผู้ก่อเหตุให้การว่าเคยเป็นตำรวจด้วยนะ ยศสิบตำรวจตรี
อืม ค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพ แต่ถูกให้ออกจากราชการเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนื่องจากว่าขาดราชการเกินเวลาที่กำหนดก็กลับมาอยู่ที่บ้านในพื้นที่นครศรีธรรมราช ต่อมาภรรยาขอหย่าและจะเปลี่ยนชื่อนามสกุลของลูกสองคนเนื่องจากครอบครัวภรรยากีดกันไม่ให้เจอ ส่วนสาเหตุที่บุกอุ้มภรรยาเพราะว่าจะมาถามเรื่องนี้แหละแต่ภรรยาไม่ยอมเจอเขาก็เลยตามมาถึงที่ทำงาน ก่อนจะอุ้มภรรยาขึ้นรถไปเพื่อจะพาไปคุยกับญาติฝ่ายหญิงแต่ก็ไปไม่ถึงนะฮะถูกจับซะก่อนทีนี้ตรวจสอบประวัติของผู้ก่อเหตุนี่ไม่ธรรมดานะครับก่อคดีเพียบคุณผู้ชมสน.วังทองหลางสภ.ชวางสภ.ไม้เรียงสภ.ชวาง สี่คดีเป็นอย่างน้อยตามหน้าจอนะครับพอไปตรวจฉี่เอาฉี่ม่วงอีกเอาเสพยาอีก
อื้อฮือ
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเพียบครับคุณผู้ชมหน่วงเหนี่ยวกักขังข่มขืนใจผู้อื่นเสพยาเสพติดแล้วก็เป็นผู้ขับขี่เสพยาเสพติดก็ก็ต้องเข้าเรือนจำแล้วฮะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ค่ะ อื ม ค่ะ
แต่ดูจากประวัตินี้ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าเป็นอดีตตำรวจ
ว่าเป็นเออ นั่นน่ะสิแต่ละอย่างเนี่ย
<laughs> ข้อหา ใช่ไหมนี่
ทุกคือ ก็คือครบทุกอย่างเลยอะค่ะ
ใช่ไหมทั้งชิงทรัพย์ทั้งเสพยาทำให้ผู้อื่นตกใจก็ อดีตตำรวจ
แล้วทำภรรยาตัวเองด้วยเนาะอดีตภรรยาก็ตาม
เออ